สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ในที่สุดก็ลงไปข้างล่างแล้วครับ เอ๊ะใครขับวะเนี่ย โอ้น่าจะเป็นเท่าแก่เขาขับครับ โอ้ลงไปชั้นล่างแล้วครับสบายแล้ว ทีนี้ก็ดูดน้ำออกทีนี้ก็ลงไปเจาะถึงนรกเลยครับ ขับได้นิ่มแต่ว่า ลูกรังลูกรัง เจอลูกรังด้วยครับ ลูกรังประมาณ1 เซนครับ <laughs> รถมีกี่คันมา1 2โอ้ย5 6 7 คันครับ เจาะดินดานครับหน้าดินหมดแล้ว ต่อไปก็ เป็นดิน ดินเหนียวนิดหน่อยครับ หรือว่าอาจารย์ชายขับ หรือใครขับไม่รู้ครับเดี๋ยวมาดูปีนบ่อแบบหนืดๆครับ ทีมงานนี้ จะชอบทำอะไรที่แบบ มีเสียงลั่นๆดันตูดนิดหน่อยครับ ไอ้ โอ้ยสบายสบายชิวๆครับ ไหวไหม เดี๋ยวก่อนดูนั้นก่อน <laughs> ดูเขาทำ พี่ เสตินครับ เปิดประตูหน่อยสิ อ๋อนึกว่าจะเสียตินเนอะ ลงมาได้เฉยเลยเนาะ
ก็ ป๋าตุ้งบอกว่า จิ๊บจิ๊บ
อ๋อ <laughs> จิ๊บจิ๊บ
ป๋าตุ้งบอกว่าลงได้ก็เลยลงได้
อ๋อลงได้ปะ
นั่นแหละแต่ลำพังผมอ่ะ
อ๋อ
คิดจนยังไงก็คิดไม่ออก
อ๋อ อ๋อ
วันนี้มีป๋าตุ้งบอกมาบอกว่าโอ๊ยแค่นี้ลงได้สบายสบาย
จิ๊บจิ๊บอ่ะ
ลงได้เฉยเลยอ่ะ
ว่ะนู่นเจาะถึงนู่นเลยวะ โอ้แน่นอนเลย จานชายครับสุดยอดฝีมือ นึกว่าแต่เสียติน ระดับฝีมือครับจานชาย ผู้มากประสบการณ์ครับ ไม่ได้โม้ ลงมาครับ ลื่นแน่นอนอ่ะเจอ ดินโคลนเข้าไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเฟส3นี่มีเสียงแน่นอนครับ 100% เราอยู่กับทีมงานโทรหนึ่งนะ งานเริ่มเข้าแล้วครับ บ่อ1 ไร่เอาลึกแบบ สุดๆครับ อันนี้แค่ประเดิมเอาไอ้ตัวเล็กมาครับเดี๋ยวเขาเอา200มาเจาะ ถึงนรก ถึงไหม <laughs> อู้ควันออก หน้ารถ โอ้เสียแจ็ค ดีครับ ไม่ได้ออกงานบ่ โอ้ สุดยอดแล้ว <laughs> อันนี้เขาก็มี รถแมคโครนะแต่ช่วงเนี้ย ไม่ค่อยมีใครมีงานครับ งานจะ ร่อยหรอ ปกตินี่รถในโซนอำเภอบ้านกรวดนี่จะลงงานทุกคันทุกทีมงานครับอันนี้ไม่มี ในทีมงานเสียตินก็ มีเจ้าเดียวมั้ง นอกนั้นก็จอด นั่นแหละหลังปีใหม่น่าจะหลังปีใหม่จะบูมอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ใครมีบ่อก็ได้เปรียบครับ โอ้ ดันตูดนิดหน่อย <laughs> ทุกคนต้องเจอดันตูดนิดหน่อยนะ โอ้ ไหวไหม โอ้ สบายสบาย อันนี้เขาก็แหวกไปเรื่อยน้ำมันซึมมาครับน้ำมันซึมตลอดเวลา ทำงานค่อนข้างจะลำบากถ้าคนไม่มี ไอเดียดีๆอ่ะ ขุดยากมาก เขาเรียกว่า ไอเดียมันต้องอยู่ที่คนขุดด้วย การวางแผน ในการขุดที่มีน้ำครับน้ำมันออก อันนี้เขาจะสูบตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่แห้งเลย อันนี้เจาะแล้วก็น้ำก็ออกแล้ว น้ำซึมออกตลอด นั่นแหละเมษาจบกันเลยครับไม่มีน้ำแห้งหมดเลย ไม่ต้องถึงเมษาหรอกประมาณอีกเดือนหนึ่งเนี่ย อันนี้ธันวามกรากุมภาเนี่ย ตรงนี้แห้งหมดเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งมันจะมีสระอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยมันจะซึมมาข้างล่าง มันก็เลย สระสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำซับ ตรงกลางนี่แหละจะรับบทเลยครับถ้าเจาะลึกเมื่อไหร่น้ำก็จะซึมตลอดเวลาครับ หนักที่รถไถแล้วครับงานนี้ รถไถจะทำงานค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยครับ เจอดินสมอง <laughs> ดินโคลนดินตม มาดูแฝดสี่ครับ ฝีมือนะจารย์ชายไม่ธรรมดาครับ ไป โอ้ ใส่ลั่นใส่ลั่น โอ้ เกาะโบอ่ะ ปาด ออกเกซีเลยครับออกจากบ่อโอ้ย แน่นอนนะว่า <laughs> เดี๋ยวมาดูอันนี้เกาะโบอีกคันหนึ่งนะ เจอลูกรังครับ ชั้นลูกรัง อันนี้เขาบอกว่าลงชั้น2แล้วนะ ชั้น2ก็ลึกประมาณ2.50 เมตรครับ โจโจ้มาแล้วครับ อันนี้เขาซื้อมาเพื่อขายนะแล้วทำงานไปด้วยได้กำไรก็ ถือว่าได้กำไรชีวิต ขายก็ขายครับ ใครจะมาดูก็ มาเลยมาดูได้ครับ SK045 ครับ Mark II ไม่จุกจิกไม่จู้จี้ไม่มีไฟฟ้า ระบบเต็มไม่ใช่ระบบนะระบบเต็มครับ น้ำมันกินวันละ 2,000 หรือว่า 1,500 บาทต่อ100เที่ยว จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ตามที่เขาว่ามาครับ อาจจะจริง แต่ว่า ก็อยู่ที่คนใช้แหละอยู่ที่คนขับว่าเร่งเครื่อง แรงไหมอันนี้รู้สึกว่าจะ เร่งเครื่องแรงไปนิดนึง ถ้าไม่แรงมันก็ไม่โหลดคันนี้ไม่มีโหลดเลยนะ ด้วย สบายๆชิวๆครับ เราไม่ต้องมองที่สีไม่ต้องมองรูปลักษณ์ภายนอกครับ ดูระบบการทำงาน ถึงจะเก่าแต่เก่า ประมาณนี้ครับอ้าวไป เดี๋ยวมาดูเทอร์โบร้องลั่นๆครับ โจโจ้ โอ้ แต่ละคันนะ เกียร์2เกียร์3เลยครับ อ่ะ แรงๆทั้งนั้นสวัสดีครับ